สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิงเพชรยนต์รถกระบะและรถครอบครัวนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะพาคุณลูกค้ามาดูรถเข้าใหม่ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ คันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี่เลยนะคะ ได้เป็นกระบะแคปยกสูงนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้ผ่อนเพียงแค่ หกพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่มองหากระบะแคปยกสูงเอาไปใช้งาน แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ Toyota Revo Preruner Smartcab สองจุดสี่ อี ปี สองพันสิบหก นะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะตั้งขายอยู่ที่ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้า นะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ คันนี้นะคะผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หกพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ โทรเข้ามาเลยนะคะ ศูนย์แปดสอง นะคะ เจ็ดศูนย์สี่ สามสองห้าสาม นะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคันนี้กันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตต้านะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ หนึ่งสองห้าสาม ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบ multi reflec reflector นะคะ คันนี้ได้เป็นหลอดไฮโดรเจนมาให้นะคะ กระจังหน้าด้านล่างจะเป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง แม็กลมดำ ขอโทษค่ะ แม็กได้เป็นแม็กสีเบจนะคะ คุณลูกค้าแม็กแท้เดิมจากโรงงานแน่นอนนะคะ แม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตัวน็อตต่างๆไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ มีราวบันไดสีดำมาพร้อม ไฟเลี้ยวนะคะ ติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ มือจับนะคะจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันเลยนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานแน่นอนนะคะ มือจับแบบโครเมียมนะคะ ได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกปรับไฟฟ้ามาให้นะคะ มีช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้ด้วยนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่นซีดีนะคะ แอร์อนาล็อกนะคะ คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบาะผ้านะคะ สีน้ำตาลตัดด้วยด้ายสีน้ำตาลนะคะ คุณลูกค้าภายในคือกว้างขวางมีการปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะมาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งนะคะ ภายในมีการเก็บรายละเอียดในส่วนของเบาะต่างๆให้เรียบร้อยเลยนะคะ ได้เป็นแคบเบาะ เป็นแคบเปิดข้างมาให้นะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลสวยๆมาพร้อมกับพรมสีดำนะคะ คุณลูกค้า กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังมาให้นะคะ ตัวน็อตต่างๆนะคะ ไม่เคยขยับออกจากที่รอยเม็ดอาร์ตนะคะ เดิมๆมาเลยนะคะ มีลำโพงอยู่ตรงด้านข้าง มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ คุณลูกค้ากระจกแท้เดิมจากโรงงานแน่นอนนะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพนะคะ ตัวน็อตนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ทุกอย่างมีการเก็บงานให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะ ลูกค้าท่านใดที่อยากได้กระบะแคปใช้งานนะคะหรือเอาไว้ขนของรับเหมาก่อสร้างแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ ผ่อนเพียงแค่ หกพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าเลขไมล์นะคะ วิ่งอยู่ที่สอง สองแสนนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะเลขไมล์เยอะนะคะ แต่การใช้งานคือดีมากนะคะ มีปุ่ม power mode eco mode มาให้นะคะ จอทัชสกรีนมาพร้อมเลยนะคะ ใส่เครื่องเล่น ซี ดี ทุกอย่างได้ครบนะคะ มีช่องใส่ของด้านบนนะคะ คู่มือต่างๆตรงด้านล่างมาให้นะคะ ไฟฉุกเฉินใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ ตรงพวงมาลัยนะคะ สามารถเพิ่มระดับเสียงลดระดับเสียงได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะ คันนี้ได้เป็นกระจกปรับไฟฟ้ามาให้ อีกด้วย อ่ะกระจกทุกอย่าง แบบออโต้มาให้นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหากระบะแคปเปิดข้างนะคะ คุณลูกค้าเอาไว้ใช้งานแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะนี้นะคะ คุณลูกค้าผ่อนเพียงแค่ หกพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ น่าใช้งานสุดๆกันเลยทีเดียวนะคะ มาดูกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของ แม็กไลเนอร์ของเขาแม็กไลเนอร์ของเขาก็เดิมๆกันเลยนะคะ ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะ ตัวน็อตต่างๆ ไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ คุณลูกค้าลอกลายนะคะ คุณลูกค้า ยางนะคะคันนี้นะคะ คุณลูกค้าได้ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ได้เป็นยางกูดเยียร์ไปให้นะคะแม็กนะคะแม็กขอบ สิบเจ็ด แม็กแท้เดิมจากโรงงานเลยนะคะยางอะไหล่ของเรามีมาพร้อมมาให้กับคุณลูกค้าพร้อม นะคะ ให้คุณลูกค้าเห็นกันชัดๆเลยว่ารถของเราคือ รับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้างแล้วก็มี warranty ให้กับคุณลูกค้าอีก สามสิบ วันด้วยนะคะ ในส่วนของชุดไฟท้ายนะคะ จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มาให้นะคะกันชนด้านหลังแบบโครเมียมมาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์อีก สอง จุดนะคะ ไฟเบรกดวงที่ สาม นะคะ มือจับก็แบบโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าพร้อมใช้งานเลยนะคะ สนใจโทรเข้ามาเลยนะคะ ศูนย์แปดสอง นะคะ เจ็ดศูนย์สี่ สามสองห้าสาม ติดต่อพิงเพชรยนต์ได้เลย นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหากระบะเอาไว้ใช้งานนะคะ ผ่อนเพียงแค่ หกพัน ต้นๆ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ คันนี้ได้เป็นยางกูดเยียร์ทั้ง สี่ ล้อเลยนะคะ คุณลูกค้าแม็กเดิมแท้จากโรงงานแน่นอน นะคะ แม็กไลเนอร์ของเขาก็เดิมๆกันเลยนะคะ มือจับอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นแบบโครเมียม คุณลูกค้าสังเกตเลยนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นบอดี้เดิมๆแน่นอนนะคะ ซื้อรถนะคะ กับพิงค์ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ได้รถสวยๆเอาไปใช้งานเลยนะคะ ยางอีกฝั่งหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะ ได้เป็นยางกูดเยียร์ นะคะ แม็กขอบ สิบเจ็ด แม็กแท้เดิมจากโรงงานเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจออกรถนะคะ ติดต่อหาพิงค์ ศูนย์แปดสอง นะคะ เจ็ดศูนย์สี่ สามสองห้าสาม ชุดไฟ หน้าของเขาของแท้ นะคะ ได้เป็นหลอดไฮโดรเจนสวยๆไปให้นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหารถกระบะแคปยกสูงเกียร์ออโต้เอาไว้ใช้งานนะคะ ผ่อนเพียงแค่ หกพัน ต้นๆแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ Toyota Revo Prerunner Prerunner Smart Cab นะคะ สองจุดสี่ อี ปี สองพันสิบหก นะคะ สีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตั้งขายที่ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ คันนี้ออกรถฟรีดาวน์ผ่อนรถศูนย์บาทได้นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้า นะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ ผ่อนกันยาวๆประกันไปเลยนะคะ กับโปรโมชั่นขับฟรี สี่สิบห้า วันให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตสีเดียวกับตัวรถนะคะ คุณลูกค้า รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ สติกเกอร์มอกแผ่นเพจนะคะ แบตเตอรี่ใหม่ๆกันเลยนะคะ คุณลูกค้าชุดไฟหน้าของเขาของแท้รอยเม็ดอาร์ตเดิมๆกันเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้ารอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ จุดแต้มสีเดิมแท้จากโรงงานนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง สองพันสี่ นะคะ ภายในห้องเครื่องนะคะ มีการปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวารอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ซีลต่างๆนะคะ รถของเราคือรับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้าง แล้วก็มี warranty หลังการขายอีก สามสิบ วันด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหากระบะแคปยกสูงเกียร์ออโต้อยู่แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ คุณลูกค้าได้เป็น Toyota Revo Prerunner Smart Cab สองจุดสี่ อี ปี สองพันสิบหก นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้เกียร์ออโต้นะคะ ผ่อนเพียงแค่ หกพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ โทรเข้ามาเลยนะคะ ศูนย์แปดสอง นะคะ เจ็ดศูนย์สี่ สามสองห้าสาม เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เรามีสองสาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย เก้าสิบห้า นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ